วันนี้ก็กลับมาพบกับฮัทกับพี่หนึ่งอีกแล้วนะครับ หลังจากที่รายการที่พัทยาวันนี้ครับก็เหลือเวลาอีก สิบ วัน
อ่ะ
ก่อนการแข่งขัน Mister Thailand ของจริงและคราวนี้ช่วงระยะเวลาอีก สาม อาทิตย์เนี่ยหลังจากที่เรากลับมาเนี่ยเราก็มีการแก้ไขกันนะฮะไม่ใช่ว่าโอเคผมไม่ได้มาหาพี่หนึ่งแล้วเออจะไม่มีการแก้ไขนะเราก็อัปเดตกันตลอดนะฮะ
อืม อือ
ทีนี้คือเหลือเวลาอีก สิบ วันเนี่ยผมก็ต้องอัด weight ให้หนักที่สุดแล้วป่ะครับพี่หนึ่ง
ตอนนี้คือมันจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้นนะมันอาจจะยากแล้วล่ะตอนนี้ถึงเวลาที่เขาเรียกนะฮะต้องเล่นแบบประคองตัว
ครับ
ประคองตัวคือไม่ไม่ให้บาดเจ็บแล้วก็ทำกล้ามเนื้อให้สมบูรณ์ที่สุดก็คือทั้งสารอาหารซ้อมแบบ
อืม
control มากขึ้นอาจจะไม่ต้องหนักมากแต่คือเน้นกล้ามเนื้อมากกว่าจากรายการที่แล้วจนถึงรายการนี้ก็มีเวลาประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
ครับ ครับประมาณเดือนหนึ่ง
นะครับก็คือตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาเท่าไหร่ละ
ขึ้นมาประมาณห้าโลนะครับตอนนี้ก็ประมาณประมาณเจ็ดสิบแปด
อ่า เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดนะฮะ
นะครับก็ตอนแข่งคราวที่แล้วประมาณเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
ใช่ก็ตอนนี้ก็อยากให้แบบลงมาประมาณให้อยู่ประมาณเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก
ครับ
นะครับก็ไม่ให้มันแบบไม่ให้ร่างกายมันเสียกล้ามเนื้อมาก
ครับ
นะครับให้มันดูสมบูรณ์กว่าตอนนั้น
ครับผม
มันมีเวลาเดือนหนึ่งนะที่ผ่านมาคิดว่าซ้อมแบบเต็มที่แล้ว
ครับ
นะครับก็คิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่พัฒนาขึ้นนะครับ
ครับผม
เรียกว่าน้ำหนักใกล้ๆกันกับแข่งคราวที่แล้วแต่จะดูชัดขึ้นดูคมขึ้น
ครับผมใหญ่ขึ้นขึ้นมาหน่อยโอเค
นั่นเอง ใช่ใช่นะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เล่นอะไร
วันนี้เราเล่นหลังกับ tricep ครับผม
โอเค โอเคเดี๋ยวไปดูครับ
ครับผม
Rack pull down นะครับ Rack pull down แบบ
และ pull down
drop set warm ก่อน warm ก่อน
ครับผม
หนึ่ง สองไปครับ
โอเค
ไปแปดเท
โอเคครับ
หนึ่ง สองดี แปด โอเค ให้สองสี่สี่สามสิบหกสิบสิบสิบ
คือเราจะเล่น drop โอเคครับ
ได้ มาหนึ่ง สอง เก้า และ สิบ แปด เก้า สิบ มาแปด
อืม
เก้า
เออ
และสิบ
โอ้ย เราเล่นทั้งหมดสามเซตใช่ไหมพี่
สามเซตสามเซต ชิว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 
ครับผม ทำไมเราถึงแบบตอนนี้มันมันกลายเป็นว่าตัดพูอัพออกแล้ว
อ๋อใช่เพราะว่าพูอัพมันเป็นท่าเขาเรียก
ถูกไหม
compound มากๆอาจจะไม่เน้นกล้ามเนื้อหลัก
ครับ
ที่เราต้องการอย่างหลังเนี่ย
ครับผม
ใช่ไหมครับเพราะว่าเรา ถ้าไม่ไหวส่วนใหญ่
อ่า
ก็เขาเรียกอะไรนะ
คือเราพยายามที่จะดึงตัวขึ้นอย่างเดียว
ดึงตัวอ่าใช่โดยใช้กล้ามเนื้อมัดอื่นเงี้ยโอเคมันเป็นท่าที่เราจะ control กล้ามเนื้อได้ดีกว่า
สมมติว่าเล่นสามสิบครั้งเนี่ยอยากจะให้โดน
อ่า
lat เนี่ยจริงๆแล้วสามสิบครั้งเลย
อ่า ใช่
นะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ พูอัพเนี่ย
อ่า
คุณดึงได้สิบทีเนี่ยคุณอาจจะโฟกัสได้สักหกทีที่เหลือคือแบบพยายามกูจะขึ้นอย่างเดียวละ
ใช่ กระเสือกกระสนละ
อ่า
How did you find a way to run from the city
เราจะเล่นเป็น close grip ใช่ไหมพี่
ใช่โค้ชกิฟ
กี่ทีพี่หนึ่ง
สิบสองหนึ่ง
of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a stunner. It don't matter what we think when it's all over.
ค้างไว้นะ
This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice.
โลต่อ
อันนี้ก็เจ็ดสิบกิโลนะฮะ โฟกัสละ
โฟกัสโฟกัส
กี่ทีพี่หนึ่งอันนี้
สิบสอง
โอเคครับ
เน้นเน้น
Raise your power, your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice, raise your
เยี่ยม
ครบครับ สี่เซต
โอเค
อันนี้ seated นะพี่
ใช่
กี่ทีอันเนี้ย
สิบห้าไปใส่สลิงใช่
สิบห้าแล้วพี่
เน้นๆหน่อย น้ำหนักไม่เยอะ
แม่งไม่เบาเลยบอกตรงๆ คือโปรแกรมมันเหมือนจะเบานะแต่ว่าในความที่เบาเนี่ยมันไม่เบา นะครับ ท่าที่โรอาจจะใช้น้อยหน่อยน้ำหนักที่เล่นอาจจะใช้น้อยหน่อยแต่ว่ามันโฟกัสอะมันหายใจไม่ค่อยทันเหมือนกันเหนื่อย
มันไม่มีแบบเล่นแล้วเบาๆหรอก
อืม
เออ
เล่นเบาคือไม่พัฒนาแน่ๆ
ก็อย่างอย่างที่บอกว่าเล่นกล้ามมัน ถ้าจะเล่นเพื่อแข่งขันมันก็ต้องเลยคำว่าสุขภาพไปนิดนึง
อืมอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับ
เอออืม
มันเกินความว่าสุขภาพแล้วมันฝืนมัน
ใช่ทุกอย่างใช้ร่างกายหนักเออใช้ร่างกายหนักใช้ร่างกายหนัก
มันเหนือธรรมชาติอะ ครับ ครับ
เล่นเวทเพื่อสุขภาพมันก็มันก็จะได้เขาเรียกนะก็ได้สุขภาพได้หุ่นที่ดีประมาณหนึ่งแหละ
ครับ
เอาง่ายกีฬาไม่ใช่กีฬาเฉพาะเพาะกายนะ
ครับ
กีฬาทุกประเภท นะถ้าเป็นการแข่งขันมันฝืนธรรมชาติทั้งหมด
อ่า
วิ่งฝืนธรรมชาติไหม
จะฝืน
ฝืนใช่ไหมไอคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยแบบโอ้โหฝึก
เออ มันซ้อมแบบ
ใช่ถามว่าแบบสุขภาพดีหรือเปล่าหรือแบบมันก็เกิดอาการบาดเจ็บตลอดเวลาใช่ไหมนักบอล
ครับ ครับ
อ่าเจ็บผ่าหัวเข่ากันตลอดเวลาก็ฝืนธรรมชาติทุกอย่างครับ
อืมอืม ก็จริง ครับ
ใช่มันต้องฝึกฝึกอย่างหนักมาก
ครับผม
อืมนั่นเอง
อันนี้ต้องต้องเตือนก่อนนะว่าเอ่อในคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยคือเราเพื่อที่จะประกวดนะครับเพราะฉะนั้นมันคือหนึ่งในกีฬาเหมือนกันที่มันต้องฝืนธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าความสุขภาพเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการกินก่อนละกัน
อืม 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 ใช่ อืม
บางทีอะถ้าเกิดว่าเอาให้ปลอดภัยเนี่ยกินโปรตีนหนึ่งเท่าถึง หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าพอเพาะกายปุ๊บแบบมันต้องเหนือธรรมชาติเพราะฉะนั้นอาจจะกินขึ้นไปสามเท่าเพื่อร่างกายที่แบบมันเหนือธรรมชาติ
อ่า อืม ใช่
นะฮะอันนี้ต้องอย่าดราม่านะในเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องทำความเข้าใจสำหรับคนที่อยากที่จะประกวดกับคนที่เล่นเพื่อสุขภาพต้องแยกกันนะครับ
สี่ทีเดียว ห้าเยี่ยม
ท่านี้จะโดนแบบ
ตึงป่ะ
ปีกเยอะมากเลย แบบลึกแบบมันมันจะดูแบบกว้างๆตรงเนี้ย
อืม ใช่ไหม
feel ที่รู้สึกจะไม่ใช่แบบถ้าเป็น close grip แบบมันจะโดนแบบ ในๆหน่อย
อืม
อ่าจากที่คุยกับพี่เหนือเหมือนว่า โมเดลอ่ะมันต้องแบบกว้างที่สุดนะฮะ
อืม
รุ่นเนี้ยมันจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะตัวเล็กต้องบอกตรงๆมันเป็นรุ่นเล็กสุดอะแหละ
อืม อืม
แต่เราต้องดู เล็กแต่ไม่เล็กงงไหม
อืม ให้เอวเล็กๆแล้วก็ดูบาน
ครับ
ดูเขาเรียกนะดูตัวตัวบานไม่ไม่กลม
แต่เดี๋ยวนี้ดูสังเกตแล้วว่าโมเดลเนี้ยหลังๆเนี่ยคนที่แข่งมาเรื่อยๆเริ่มพัฒนาคล้ายๆกับเพาะกายแล้วว่ะพี่
อืม อืม ดูใหญ่โตมโหฬารไป
เออ จริงๆไม่ใช่แค่คนไทยนะหมายถึงว่า
อืม
ที่เป็นฝรั่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบถ้าใครรู้จักแบบพวกเจเรมี่แบบซาดิกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหเดี๋ยวนี้คือแบบ
ใหญ่มาก
เพาะกายแล้วอ่ะ
อืม
เออ
แล้วก็ต้องเปลี่ยนรุ่นไป
คนที่กล้ามใหญ่หรือว่าเกินรุ่นไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เข้ารอบเหมือนกันถูกไหมพี่
อืม ใช่ใช่ใช่
คือมันไม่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 ใช่โมเดลละ
ใช่อะไรที่ดูไม่สวยดูแบบ ดูแล้วแบบรู้สึกโอ้โหแม่งโหดจังวะอะไรประมาณเนี้ยเออ
อ่า
เรายังคิดอย่างนั้นเลยอะ
ครับ
เออแล้วคนแบบกรรมการแล้วจะตัดสินให้มันดูแบบเออมันมันเป็นเรื่องที่ควรจะแบบ
อืม
เฮ้ยดูสวยสวยจังอ่าเวลาเราพูดเออสวยจังไม่ใช่แบบดูแล้วโอ้โหอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อ
อ่าโหดจังเออ
โหอ่า
สุดท้ายละ
โอเคสุดท้าย back extension นะครับอันนี้สำคัญมากนะในการที่ผมประกวดเนี่ยไอ้ท่านี้คือเป็นท่าที่ผมอ่อนซ้อมมาก
อืม
เวลาที่ flex หลังเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยเห็นที่แตกแต่ที่เราเคยทำคอนเทนต์แรกๆว่าพี่หนึ่งให้เล่น
อืม
back extension เพื่อที่หลังมันจะแตกนะฮะอันนี้คือจุดที่แก้ไข
อืม อืม เรามีเครื่องแต่เราไม่เล่น
ครับผม
เราก็ให้เล่นอย่างเงี้ยแหละ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้พูดนะฮะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นมุมมันเป็นมุม
ไม่ใช่ มางง
มันมุมแฟลตอะมันมุมแบบ มันต้านเยอะกว่า มา หนึ่ง สี่วันหมอ ห้าเยี่ยม เราเล่นหลังใช่ไหมแต่เราเล่นก่อน
ครับ
หมายถึงเล่นก่อนเล่นก่อนหลังแขน
มึน
ปกติเราเล่นหลัง
อันนี้เอาน้ำหนักนี้เลยพี่
อืม drop set เลย
เวลา drop เนี่ยปกติแล้วทฤษฎี drop เนี่ยที่เราเคยได้ยินกันคือ
อ่า
ลดครึ่งหนึ่ง
อ่า
อันนี้คือแบบ
ทีละสองแผ่นนิดเดียว
สองแผ่นคือแบบนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเดี๋ยวลองดูอีกอีกทีก็ได้
อืม อืม
โอ้โหคือมันไม่ใช่ว่าสมมติเล่นห้าสิบ
อืม
drop เหลือยี่สิบห้า drop เหลือสิบสองไม่ใช่นะ โอ้โห
ทฤษฎีไหนวะงั้นอะอ่อนจริงๆลดแค่ยี่สิบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละ
ต่อต่อครั้งใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ถ้าเป็นแบบนักเพาะกายอะไรพวกเนี้ยเออไม่ไม่ไม่ลดเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอก
อ่าฮะ
เก้า one more สิบเยี่ยม คนเพิ่งเล่นเนี่ยมันก็ใช้เทคนิคนี้ไม่ได้
อืม ครับ
มันเป็นเทคนิคสำหรับคนที่แบบเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
อ่าฮะ
นะฉะนั้นคนที่เล่นมาสักพักนึงกล้ามเนื้อก็ต้องแข็งแรง
อันนี้คือสำหรับทฤษฎีที่แบบแข่งขันแล้ว
อืม อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคีย์หลักของมันคือทำให้ร่างกายแบบกดดันที่สุดนั่นแหละ
อืม อืม
นะฮะคืออย่าเล่นให้มันสบาย
อืม
ถ้าคิดว่าจะแบบเอ่อเต็มที่กับมันแล้วนะฮะ
อืม มางั้นเราก็ไม่สบายต่อไป
ครับผม
สุดท้ายละแปด เก้าอีกทีเดียว สิบโอเค
อ๋อ
จบไปแล้ว drop นะครับ
ครับ
ก็เป็น lying tricep extension แต่เราก็จะใช้เป็นดัมเบลนะครับเพื่ออิสระ สิบ two more อย่าบานอย่าบาน เออ one more สองเยี่ยม โอเคสมัยก่อนอะอุปกรณ์มันไม่ได้ช่วยแบบสมัยนี้ นะครับก็เราก็เล่นแบบ
ครับ
เน้น basic เป็นหลัก
อ่า
นะแต่สมัยนี้บางทีมันคนเราแบบอุปกรณ์มันช่วยเยอะเกินไปบางทีเราเราไปใช้อุปกรณ์
ครับ
จนลืม basic
ครับ
เนาะ
อืม
ใช่แต่จริงๆก็คือถ้าอุปกรณ์มันก็ดีแหละสมัยใหม่มันก็ช่วยเขาเรียกนะเราให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้น
ครับ
นะครับแต่ข้อสำคัญคือถ้าเรามี basic ที่แน่นอ่ะ เราจะไปใช้อุปกรณ์อะไรทุกอย่างในโลกนี้มันใช้ได้หมดแหละอืม
ก็ได้ อืม โอเควันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมการเล่นหลังกับกล้ามเนื้อ
อืม
triceps นะครับหรือว่าหลังแขนของเรานั่นเองครับโปรแกรมในวันนี้เอ่อก็สรุปกันเลยนะว่าโปรแกรมเนี่ย
อ่ะ อือ
มันเหมือนจะไม่โหดแต่มันโหด
อ่า
คือเราจะเน้นจำนวนครั้งเป็นหลักถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ให้กล้ามเนื้อทำงานมากที่สุดนะครับก็คือจะพยายามไม่ใช้ท่าที่
ครับผม
หลุดโฟกัสง่ายๆ
ครับ
นะครับคือจะเน้น เน้นน้ำหนักที่โฟกัสได้ตลอด
ครับ
สิบถึงสิบสอง ครั้งนะครับหรือจะเป็น
ครับ
drop set ก็สาม สามสิบครั้งอย่างที่อย่างที่บอกนะครับก็คือให้มันโฟกัส
ครับ
ทุก rep
ครับ
นะครับทุกเซตนะครับให้กล้ามเนื้อมันทำงานได้เต็มที่
ครับ อืมโอเคคือเราก็จะไม่เน้นแบบความหนักแล้วนะฮะ
อืม
คือเล่นร้อยทีต้องโฟกัสให้ได้แบบร้อยทีประมาณนี้ถ้าพูดง่ายๆนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งมากนะครับผม
ใช่ ครับ
ครับตอนนี้เราก็เหลือระยะเวลาในการที่จะถึงเป้าหมายเนี่ยในการงานแข่งเนี่ยอีกประมาณสิบเอ็ดวันเท่านั้นเองนะครับสิบถึงสิบเอ็ดวันนะครับรอติดตามชมกันนะครับว่าในสิบวันนี้หรือว่าเอ่อ
ครับ อืม
week ก่อนแข่งเนี่ยเขาเรียกว่า peak week ถูกไหม พี่
peak week นะ
มันจะต้องใช้โปรแกรมยังไงบ้างนะครับสำหรับการที่จะประกวดในครั้งนี้นะฮะก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่หนึ่งขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ